I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูเปิดโต๊ะเจรจายืมเจ้าเฟลิกซ์มาร่วมทัพสื่อระดับสูงนะครับได้รายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเปิดโต๊ะเจรจากับแอตเลติโกมาดริดเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการยืมตัวเจ้าเฟลิกซ์ศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสาม ปีทีมชาติโปรตุเกสเข้ามาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยทางทัพปีศาจแดงกำลังมองหาศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมหลังจากยกเลิกสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดไปเมื่อปลายปีที่แล้วโดยมีข่าวมากมายกับศูนย์หน้าหลายคนอาทิเช่นแฮร์รี่เคน วิกเตอร์โอซิมเฮน และลาร์มุสฮอยลุนแต่ขึ้นชื่อว่าการซื้อขายนักเตะสำหรับทีมปีศาจแดงนั้นไม่เคยง่ายทุกดีลที่ปีศาจแดงสนใจนะครับราคานักเตะจะอัพสูงขึ้นทันที สองถึงสาม เท่าซึ่งล่าสุดนะครับก็เป็นในรายของลาร์มุสฮอยลุนที่ทางทีมปีศาจแดงนั้นยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวไปแล้วถึงสองครั้งแต่กลับโดนปัดทิ้งทั้งหมดนะครับโดยสโมสรอาตาลันตาประกาศชัดเจนว่าต้องการเงินสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรเท่านั้นด้วยงบประมาณเสริมทัพที่มีจำกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ทีมปีศาจแดงเริ่มมองหาดีลอื่นแทนแล้วล่าสุดนะครับ The Athletic สื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อไปยังแอตเลติโกมาดริดเพื่อสอบถามพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการยืมตัวเจ้าเฟลิกซ์ศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสาม ปีทีมชาติโปรตุเกสมาร่วมทัพโดยก่อนหน้านี้นะครับเจ้าเฟลิกซ์ถูกแอตเลติโกมาดริดปล่อยยืมตัวไปให้กับเชลซีใช้งานในฤดูกาลที่ผ่านมาหลังไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของดิอีโกซิเมโอเน่เป็นที่เข้าใจกันว่าเจ้าเฟลิกซ์ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแบบยืมตัวในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองในเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยตัวเขาถือว่าทำผลงานได้น่าพอใจในระดับหนึ่งจากการลงสนาม ยี่สิบ นัดทำได้ สี่ ประตูแต่ไม่ถูกซื้อขาดเพราะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโปเซติโนเทรนเนอร์คนใหม่ชาวอาร์เจนตินาสำหรับเจ้าเฟลิกซ์เป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดมาพักใหญ่แล้วตั้งแต่ตอนที่เขายังเล่นให้กับเบนฟิก้าด้วยซ้ำก่อนที่จะย้ายไปยังแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวมหาโหดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า นะครับก็เป็นดีลที่แอดมินเชียร์นะครับสำหรับเจ้าเฟลิกซ์เพราะด้วยงบประมาณเสริมทัพที่ค่อนข้างน้อยของทีมเราตอนนี้แน่นอนนะครับว่าการปิดดีลอังเดโอนาน่ามาร่วมทีมนั้นทีมก็ต้องเสียงบประมาณไปอีกเกือบห้าสิบล้านปอนด์จะทำให้งบประมาณเหลือน้อยสุดๆแล้วนะครับตอนนี้เพราะไหนจะต้องหากองหน้าตัวเป้ามิดฟิลด์และเซนเตอร์ฮาฟอีกหนึ่งคนและเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรเข้าท่าหรือไม่สำหรับการยืมเจ้าเฟลิกซ์ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ของดีจริง แมนยูจ้องสอยสตาร์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้เผยโอกาสดีกว่า สอง ทีมดัง ของดีการันตีคุณภาพ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งคว้าสตาร์ดังพรีเมียร์ลีกช่วงซัมเมอร์นี้ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม เดลิเมลและฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับได้รายงานตรงกันว่า ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นหนึ่งสโมสรที่ร่วมวงลุ้นคว้าตัวซูเอาปาลินยากองกลางทีมชาติโปรตุเกสมาจากฟูแลมในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ซูเอาปาลินยาวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เพิ่งย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ จนกลายเป็นตัวหลักในแดนกลางของฟูแลมทำไป สี่ ประตูจาก สามสิบสี่ นัดรวมทุกรายการ พาเจ้าสัวน้อยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากศึกแชมเปี้ยนชิพจบอันดับที่ เก้า บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกทำให้ซูเอาปาลินยาได้รับความสนใจจากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังหามิดฟิลด์เข้ามาแบ่งเบาภาระของคาเซมิโร่รวมถึงเชลซีนะครับและสเปอร์สองทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกโดยคาดกันว่าฟูแลมต้องการค่าตัวประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์เนื่องจากปาลินยายังเหลือสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด แม้ทั้ง สาม ทีมจะมีกำลังทรัพย์มากพอที่จะทุ่มค่าเหนื่อยล่อใจซูเอาปาลินยาซึ่งตอนนี้รับกับฟูแลมสัปดาห์ละ ห้าหมื่น ปอนด์แต่ทางทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแรงดึงดูดมากกว่านะครับเนื่องจากทีมของเอริกเทนฮากจบอันดับที่ สาม ของพรีเมียร์ลีกคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าส่วนทางสเปอร์และเชลซีไม่ได้ไปเล่นถ้วยยุโรปแม้แต่ถ้วยเดียวโดยทางทีมปีศาจแดงเตรียมข้อเสนอจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์นะครับพร้อมกับแนบเฟสกองกลางชาวบราซิลที่ทางฟูแลมสนใจคว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นข้อเสนอให้กับทางเจ้าสัวน้อยได้พิจารณาโดยฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ยืนยันว่าแข้งแซมบ้าจะย้ายออกจากยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีทีมในซาอุดิอาระเบียฟูแลมและทีมอื่นๆในศึกพรีเมียร์ลีกสนใจที่จะดึงตัวเฟสไปร่วมงานก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะครับหากทีมปีศาจแดงต้องจ่ายเงินเพียง สามสิบ ล้านปอนด์บวกกับเฟสเพื่อแลกกับซูเอาปาลินยาเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรครับคุ้มหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับยังอยู่ที่ข่าวกองกลางอยู่เหมือนเดิมนะครับซาฮามองอัมราบัตเข้ากับระบบเอริกเทนฮากลุยซาฮาอดีตกองหน้าของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าโซฟิยานอัมราบัตเป็นเป้าหมายของสโมสรและเข้ากับระบบการเล่นของเอริกเทนฮากเป็นอย่างดีในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับสื่ออิตาลีได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงล็อกเป้ามิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกร่วมทีมแม้ว่าจะได้ตัวเมสันเมาส์มาร่วมทีมก่อนหน้านี้แล้วก็ตามโดยมีการระบุว่าค่าตัวของอัมราบัตน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโรซึ่งทางซาฮามองว่านี่เป็นนักเตะที่ใช่สำหรับระบบการเล่นของนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์อัมราบัตเป็นนักเตะที่ผมชอบมากและเขามีระดับความดุดันที่ยอดเยี่ยมซาฮากล่าวมันน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นเขาที่แมนยูไนเต็ดและเขาเข้ามาปรับปรุงความสมดุลในภาพรวมเราต้องการคนที่พร้อมวิ่งไล่เราต้องการพลังและเราต้องการความแข็งแกร่งที่ช่วยทีมได้เมสันเมาส์เป็นนักเตะอีกคนที่สามารถเติมพลังให้กับทีมได้เพราะเขาเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่วิ่งที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อเกม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เอริกเทนฮากสนใจดึงกองหลังเอซีมิลานเสริมทัพแมนยูช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวเตโอเอนาเดสแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสของเอซีมิลานในศึกกันโชซีเรียอิตาลีไปเสริมแนวรับ รายงานข่าวได้ระบุว่าเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของแมนยูไนเต็ดไม่พอใจกับตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้าย หลังจากในซีซั่นที่ผ่านมาทั้งลุคชอและไทเรลมาลาเซีย ยังทำผลงานไม่สม่ำเสมอมากนะ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้เอริกเทนฮากอยากได้ตัวเอนาเดสเข้ามาร่วมงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เนื่องจากมองว่าแนวรับวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นนักเตะระดับโลกที่สามารถเข้ามาสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับแมนยูไนเต็ดได้ในทันที ตลอด สี่ ปีกับเอซีมิลาน เอนาเดสแสดงให้เห็นว่าเป็นแบ็กซ้ายระดับแนวหน้าของวงการฟุตบอลยุโรป โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เกม ซัดไปได้ถึง ยี่สิบสี่ ประตูนะครับ และพาพลพรรคปีศาจแดงดำคว้าแชมป์ลีกได้หนึ่งสมัยอีกด้วย สำหรับเอนันเดสยังมีสัญญาเหลือกับมิลานจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และคาดว่าจะมีค่าตัวสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายจอมบุกอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับเอนันเดส จุดเด่นคือสอดขึ้นไปยิงได้อยู่บ่อยครั้ง น่าจะเป็นฟูลแบ็กที่เอริกเทนฮากตามหานะครับ แต่ติดที่ตรงค่าตัวสูงไปนิดหนึ่งนะครับ หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวปิดท้ายกันที่สื่อเผยปีศาจแดงจ่อคว้าตัวดีซาซี่เสริมแกร่งแนวรับ สื่อต่างประเทศเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ที่จะได้ข้อสรุปในการเซ็นสัญญาคว้าตัวอักเซลดีซาซี่กองหลังของโมนาโกมาเสริมทัพ เดลิเมลได้รายงานว่าแมนยูไนเต็ดใกล้ที่จะคว้าตัวอักเซลดีซาซี่กองหลังของโมนาโกมาเสริมทัพในเร็วๆนี้ โดยปราการหลังวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมา และตอนนี้นะครับเขาอาจจะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อแทนที่ของแฮร์รี่แม็กควาย โดยสื่อรายงานว่าแมนยูไนเต็ดใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับอักเซลดีซาซี่นักเตะคนสำคัญของโมนาโกแล้ว ปีศาจแดงอยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะ โดยพวกเขาต้องการกองหลังเข้ามาเสริมทัพ ซึ่งในช่วงไม่กี่วันมานี้แฮร์รี่แม็กควายนะครับได้ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ ในขณะที่โมนาโกและแมนยูไนเต็ดจะเริ่มพูดคุยกันอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า แต่เชื่อว่าทีมในลีกเอิงต้องการเงินจำนวน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อที่จะปล่อยตัวกองหลังรายนี้สำหรับในดีลของดีซาซี่ส่วนตัวแอดมินมองว่าตัวแปรสำคัญอยู่ที่แฮร์รี่แม็กควายนะครับ ถ้าหากแฮร์รี่แม็กควายไม่ย้ายออกจากทีมไปก็ยากนะครับที่ทีมจะดึงดีซาซี่เข้ามาได้ เพราะเช่นนั้นเราต้องมาลุ้นให้มีทีมมาซื้อแฮร์รี่แม็กควายออกไปก่อน และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Yeah, wow, shorty making sounds. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know.